โดดโดดไผบ่โดดบ่ได้กินเนี่ย
กบแสนรู้ครับพี่น้องครับบุ้
เร็วไผบ่โดด
ยครับดงเดงดงเดงดงเดงอยู่ครับบุ้ยผู้ใด
ไผบ่โดดบ่นั้นบ่ได้กินอาหาร เร็ว
สุดยอดสุดยอด
ไผบ่โดดบ่นั้นบ่ได้กินอาหาร
กบแสนรู้ครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกษตรไทยวาไรตี้ครับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงานมาพบกับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์การประมงและก็วิถีชีวิตของเกษตรกรที่มีความหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ประสบผลสำเร็จ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรนะครับ ก็มาพบกันเป็นประจำเพื่อที่จะได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกร ผู้ที่ทำการเกษตรทั่วประเทศนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เรามาอยู่กันที่ บ้านเปือยน้ำหมู่ที่
เปื่อยน้ำ
13 ตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับเบื้องต้นนะครับ อยากให้คุณผู้ชมครับ มือกล้องครับ แพนมายังมะละกอตรงนี้ครับ เดินเข้ามาใกล้ๆครับ ลูกใหญ่ พร้อมกับดกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต้นเตี้ยครับสำหรับตอนนี้ครับเราพร้อมแล้วครับ มาพบกับท่านผู้ช่วยโกศลโนนสุวรรณครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านเปือยน้ำหมู่ที่ 13 ตำบลมะค่าได้เลยครับ ตอนนี้ครับครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านใส่ภาษา
บ้านเฮาเนี่ยแหละครับ
ภาษาบ้านเฮาเนาะใส่ภาษาอาเซียนเนาะ
ครับง่ายๆ ภาษาอาเซียนเฮาเนี่ย
เอาเบื้องต้นนี่ผมเห็นคุณพ่อ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่น
ครับผม
บริหารจัดการพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่เนาะนี่พื้นที่ตรงนี้
ประมาณ7 ไร่แหละครับ
ประมาณ7 ไร่
ครับประมาณ7 ไร่
ประมาณ 7 ไร่นี่เฮาเฮ็ดหยังแน่ครับ
เฮ็ดเป็นผสมผสานหลายอย่างนะครับ
ครับ
กับปลูกพืช เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
โอ้ครับ
ปลูกมะละกอ
ครับ
แล้วก็ปล่อยปลาแล้วก็มีกบ
มีกบ
เลี้ยงกบ แต่เฮ็ดทุกอย่างทุกแนวแหละครับนี่ก็คือปลูกข่าปลูกตะไคร้
ครับ โอ้ครับคือตอนนี้ที่เบิ้งนี่คือผสมผสานมีอยู่สุยางสุแนวเนาะ
ครับ ครับมีอยู่สู่อย่างคู่แนว
สุยางสุแนวนะครับ
ครับ
แล้วก็ผลผลิตต่างๆนี่ตอนนี้อากลากเลยทีเดียวหมุนเวียนกันไปเนาะครับเอาอีกสักน้อยจังเบิ้งนะครับเนาะ
ครับอากลาก ครับกำลังเริ่ม ครับ กำลังเริ่ม
ครับส่วนทั้งนี้นะครับเห็นบอกว่าครับพี่น้องครับหันไปทั้งนี้นอกจากสานี่เดี๋ยวเบิ้งสาก่อนครับ เอาสาตอนนี้ สานี่เป็นสา จังไดเนาะครับนี่สา
สาของกรมพัฒนาที่ดินครับ
กรมพัฒนาที่ดินโอ้ป้ายเพิ่นตัวนะครับครับนั่นเนาะ
ครับฝ่ายเพิ่น
ครับ
ผมได้2 บ่อเพราะว่าบ่อหนึ่งหลานขอให้
อ๋อครับ
ผมเลยขุด2 บ่อเพราะว่าผมต้องการสระเก็บน้ำ แล้วก็มาทำการเกษตร
ครับ ครับ
ครับเพิ่งขุดไปประมาณเดือนนี่แหละครับเดือน กุมภามีนาเนี่ย
โอ้ครับกุมภาพันธ์หน้าเมษาที่ผ่านมานี่
เมษาเนี่ย ครับ ก็ยังบ่ทันได้ลงหยังเลย
โอ้นี่ครับเห็นบ่ครับพ่อพี่น้องครับสวยงามอย่างมากนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ปลูกหยังอยู่วันเถาะ
ครับ ครับ ลงหยัง ครับผมก็ว่า บอครับบอครับ
ครับ
เพราะว่า
ซึ่งเพิ่นก็วางแผนไว้หลายอย่างหลายแนว
ครับวางแผนหลายอย่างหลายแนว
เดี๋ยวคลิปต่างๆเฮาจังมาเบิ่งกันอีกเนาะ
ครับผม ยังมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งครับ
ครับ ครับอ๋อเท่าใดก่อนนี่ครับความยาวความกว้างนี่เท่าใดก่อน
กว้างนี่15 เมตรครับ
15 เมตรครับความกว้าง15
ลึก
เมตร
ครับลึก3 เมตร
ลึก3 เมตรความยาวเท่าใดครับ
เง่า45 เมตรครับ
45 เมตรเนาะ
ครับเง่า
เอาบัดนี้ บ่อนี่เฮาเสียหยังครับบ่อนี่
อันนี้ผมสีเลี้ยงปลาประเภทปลาเนื้ออ่อนครับ
ปลาเนื้ออ่อนเป็นปลาประเภทใดเนาะนี่เนาะ
ครับ เป็นปลาพวกปลาบึกปลาสวายปลา
ครับ
ข้าวปลาอย่างสี่ไหมครับ
ครับ
กับปลากดปลาหยังปลาแบบ บ้านเฮาพวกผมเฮ็ดปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน อ๋อครับครับโอ้ซึ่งตลาดเฮาได้การเลยเพราะว่า
ผมสิเลี้ยงไว้ ครับ ครับก็เลี้ยง ไว้กินน้ำ
มี กินน้ำ
กินน้ำเหลือกินเฮาก็ขายไป
ครับเพราะว่า
ครับ
มีหลายๆคนมักกินเมนูประเภทปลาเด้
ครับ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 
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาเนื้ออ่อนนะครับพ่อพี่น้องครับ
ครับซุมื้อนี่ปลามันก็หายากครับถ้าบ่เลี้ยงกินบ่ได้กินได้ครับอาจารย์ครับ
บ่ได้กินเนาะโอ้ครับครับ
ครับผม ต้องเลี้ยงกิน
ครับ
ห้วยหนองคลองบึงน้ำก็แห้งเบิด
ครับ
ครับ ซุมื้อนี่อากาศ มันบ่คือสมัยแตะกอน
ครับ
ปูปลาหน้าเหี่ยวแตะกอนบ้านเฮานี่เอา
เออ
ใส่เบ็ดใส่ขอน้ำไห้น้ำหน้าก็พอได้กินได้ครับ
เออ เออ เออ
ซุมื้อบ่มีครับ
อืม
แม้แต่กระปูบักหอยกบ
เออเบิดไปเนาะ
เป็นของธรรมชาติเบิดไปครับเบิดไปครับ
สมัยแต่เฮาน้อยๆสมัยเป็นบ่าวแพ้วเนาะ
แม่น โอ้ยสมัยตะพอแต่เมียตะกี้
เออ
ฝนตกมาว่าซั่นจนได้เอาสำลีอัดหูไว้กบมันห้องแห้งครับมันหลาย
เออ
ซุมื้อนี่บ่เลี้ยงคันบ่เลี้ยงนี่บ่ได้กินครับกบ
ครับ บ่ได้ยินเสียงกบเลยเนาะครับ
บ่ได้ยินเสียงกบครับ
เอาครับเฮาเว้าถึงเรื่องกบครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เนาะ
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับทั่วทีปทั่วแดนเนาะครับทั่วประเทศไทยนะครับ เฮาสิมาเบิงการเลี้ยงกบครับเนี่ยซึ่งเรื่องเล่าวต่างๆนะครับสำหรับการเลี้ยงกบในกระชังเนาะ
ครับผม
ต่างๆสิเป็นยังไงเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะครับเลี้ยงอยู่ไสครับนี่
นี่แหละครับอยู่หน้านี่แหละครับ
เลี้ยงอยู่ทั้งพุ่นเนาะ
เรื่องคุณนะครับ
ครับเอาจักไปเบิ่งกันครับพ่อแม่พี่น้องครับไปกันเลยครับครับผมครับครับทุกท่านครับเอาบานีเฮามาเว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องของนี่ครับ พระเอกของท้องเรื่องเนาะนั่นก็คือ การเลี้ยงกบครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับ ก็มีพ่อพี่น้องเพิ่น มาซื้อนะครับในการสิเพชร เป็นอาหารหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเอาครับสำหรับตอนนี้ท่านผู้ซอยเนาะ
ครับผม
ท่านผู้ช่วยนะครับ ตอนนี้ก็
กำลังจะจับกบ
กำลังสิไปจับครับตอนนี้เนาะเอาครับพ่อพี่น้องครับมาเบิ่งน้ำกันครับตอนนี้ครับ
จับกบครับ
ปาดครับ
แตะกอนหลายกว่านี้ครับ
แต่ก่อนหลายก็นี่ตี
ครับเป็นพันสองพันอันนี้เลี้ยงไปน้ำขายไปน้ำ
ครับผม ขายไปน้ำนะครับได้ขายน้ำซุมือ
กินไปน้ำ ขายซุมือครับขายซุมือ
ปาดพี่น้องครับบาดนี้ผมจะสอนให้นะครับ
กินทั้งกินทั้งขายครับ
ทั้งกินทั้งขาย ก็เลยถามคุณพ่อผู้ซอยครับว่ากบอยู่นี่เฮาเลี้ยงได้จัก มือได้จักเดือนแล้วเนาะนี่เนาะ
ประมาณ2 เดือนครับ
ประมาณ2 เดือนครับพ่อพี่น้องครับ
ครับประมาณ 2 เดือน
เอาบานี้2 เดือน
ครับ
ขนาดซ้ำนี่เนาะ
ครับ2 เดือนขนาดนี้
ครับเฮาเลี้ยงอยู่ในนี่หรือว่าเฮาเลี้ยงอยู่ในสาก่อนเอาขึ้นมาครับ
เลี้ยงอยู่ใน สาก่อนครับ
ครับ
ไปเลี้ยงอนุบาลก่อน
โอ้เลี้ยงอนุบาลอยู่ข้างล่างก่อนเนาะ
ครับพอดีช่วงระยะเดือนพฤษภา
ครับ
มิถุนา มันตอนนั้นมันแรงจัดครับ
ครับ
น้ำสามันเลยหน่อย
ครับ
กบก็ตายไปน้ำ
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีน้ำที่ทายเท่มัน
ครับ
พอดีผมก็เลยจับขึ้นมาไว้พี่
ก็เลยเอาขึ้นมาไว้นี่มาร่วมกันไว้นี่
ที่เหลือครับเหลือไว้นี่ร่วมกันไว้นี่ครับ
ซึ่งเป็นตัวใหญ่แล้ว
ที่เป็นตัวใหญ่แล้วครับ
บ่กินกันแม่นบ่ครับ
บ่ใครกินหรอกครับบ่ใครกิน
บ่โอ้ครับพ่อแม่พี่น้องครับนะครับ
ตามธรรมชาติของเขาเพราะว่าเขา ถ้าเขากิน
ครับ
อาหารเพียงพอเขาดูแลดีเขากับว่าใครได้กินกันเนาะครับ
ครับครับโอ
ก็เลี้ยง้ไปซะละครับ
ครับ
คือปีนี้ผมก็บ่ทันได้เลี้ยงหลาย
ครับ
เลี้ยงพ่อได้อยู่ได้กินน้ำ ก็พ่อได้ขายไปน้ำมันเป็นขันตัวร่องเขาก็บ่เคยเลี้ยงมาก่อน
ครับ
ก็บ่เคยมีประสบการณ์นะครับ
เฮ็ด เลี้ยงเป็นปีแรก
ครับเลี้ยงก็ปีแรกเที่ยวแรกครับ
เลี้ยงไปน้ำเลี้ยงลูกไปน้ำเนาะ
ครับเลี้ยงไว้น้ำเลี้ยงลูกไปน้ำ
โอ้ยครับเบิ่งครับเพื่อนพี่น้องครับบาทนี่
ครับ
บาทที่โถ
เลี้ยงไปน้ำเลี้ยงลูกไปน้ำ
เบิ่งนะ ครับครับ
นี่แหละครับ
เป็นตัวสอนให้นะครับเนาะ เบิ่งครับอุ้ยนี่ครับเอาบ่คือกบเลี้ยงเลยคล้ายๆกับกบ หน้าบ้านเฮาเนาะ
ครับเบิ่งดูครับผม
เอาคือหยังนี่ครับนี่
โดดใส่ของ
เอา คือเป็นสั้น
ครับแกรู้จักว่าเจ้าของ แต่คนอื่นบ่สนใจเลยครับ
เอาดิ
ครับมีคนหลายคนมาในมือโลกคือผมเนี่ย
โอ้ ครับ โอ้นี่แปลกประหลาดครับพ่อพี่น้องครับนี่ปาดนี
เขาสิบ่เต้นขึ้นเลย อันนี้ มันเต้นขึ้นโดยคือว่าลึง
่
หรืออาจสิได้กิน
รู้จักกับเจ้าของแต่ว่าคนอื่น
จากกับเจ้าของครับ เฉยๆครับ
เฉยๆเลยเต้นหนีต่างหาก
ครับแมน ครับ
แต่ว่านี่โดดใส่
โดดใส่ เพราะว่าเขา
ครับ
กินเคย
โอ้ครับ
ครับอันนี้ครับพ่อค้าเพิ่นเอาลูกค้าเพิ่นมาซื้อครับอันนี้
โอ้ครับ โอ้ครับครับครับ
ก็ประมาณโลนึง
โลหนึ่งขายโลเท่าไหร่ครับผม
ครับ ก็โลละ100เนี่ยแหละครับ
โลละ100 บาทโอ
ครับโลละ 100 บาทก็พ่อได้ข้าวหัวอาหารครับ
้ ครับมาผู้ซื้อกับพ่อซื้อ ผู้ขายกับพ่อขายเนาะ
กับพ่อขายครับผม
กบมีแต่ตัวงามเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
เอามาครับบาทนี้
ครับผม
นะครับ
ตั้งมือก่อน
ครับ ป่าที่โท มาได้เวลาพอดีเนาะ
ครับ
สำหรับตอนนี้เนาะ พื้นที่นี่เท่าไหร่ครับเนี่ยในขา
กระช่างนั่นเนี่ยครับ
กระช่างเคลื่อนกระช่างเนาะ
ช่าง ครับกระช่างบก
กระช่างบก
มัน กว้างประมาณ2 เมตรครับ
กว้างประมาณ2 เมตรนะครับ
ครับ
ยาว3
ยาว3ครับยาว
เมตรนะครับเนาะ
3ครับ เป็นกระช่างเขาเอิ้นกระช่างบก
เป็นกระช่างบกเคลื่อนกระช่างบกเนาะ
ครับ เพราะว่ามื้อนี้มันใส่น้ำได้มันเป็นพลาสติก
ครับ
พลาสติกเขา
เอาข้างล่างเป็นพลาสติกตัวนี้
เป็นพลาสติกปู
ครับ
เวลาเขาถ่ายน้ำถ่ายหยังเขาก็ออกมุมหนึ่
ครับครับ
งไปเพราะว่าเขาเลี้ยงใหม่ๆ
ครับ
เขาก็ว่าท่านนี่ลงทุนหลายเพราะว่าเขาบ่ได้ไปอบรมเขาบ่มีความรู้
โอ้ โอ้ครับ
อาศัย YouTube อาศัยเบิ่ง ผู้เพิ่นสำเร็จมาแหละครับ
ครับ
เพราะว่า
<laughs> โอ้ยนี่แหละ
เป็น
เป็นแต่สอนให้ไหมครับ
ครับ
กบโดดขึ้นใส่มือนี่ไหม ครับพ่อพี่น้องครับ
จักเจ้าของ
ครับ
มันก็สิความชินนะครับได้กินอาหารกินหยังนำ
ครับครับ
เพราะว่าหูจัก
โอ้
ลึงกับกินแน่กับเจ้าของแน่
ครับ ครับ
ครับ คือเลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ
โอ้เป็นแต่สอนให้นะครับ เอา ครับบัดนี้อยากให้ท่านคุณพ่อผู้ซอยนะครับเว้าถึงเรื่องของ การให้อาหารครับนี่เฮาให้จังไดน้อนี่สำหรับกบ2 เดือนนี่ครับ
อาหารเริ่มแรกกบน้อยที่เอามานะครับ เริ่มแรกที่แรกเลยก็ เอาเป็นอาหารให้เกรด
ให้เกรดให้เกรดคือหยังครับ
ให้เกรดนี่คือยี่ห้อมัน
โอ้ยี่ห้อยี่ห้อครับ
ครับ ต้องใส่วิตามินสูงจักหน่อย
ครับ
วิตามินหลายเพราะว่ากบน้อยอยู่
โอ้ครับ
พอได้ขึ้นมาประมาณ เกือบสิถึงเดือนเขาก็เปลี่ยนเป็นหัวอาหารปลาดุก หัวอาหารปลาดุกเล็กนะครับ
โอ้ครับ
เปลี่ยนอาหารเป็นปลาดุกเล็ก
ครับ
มาเรื่อยๆอาหารนี่สิบ่เปลียงครับ กินหัวอาหารปลาดุกได้ บ่เปลียง
ครับ
บ่เปลียง เลี้ยงสำบายเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
บ่เปลืองครับเจียมือละเทีย เจียแตะมือยามมื้อแลงก็ได้กันซ้ำนี่แต่ว่าคันน้อยๆอยู่ เจียมือละสองเทียเพราะว่ากระเพาะเขายังน้อย
ครับครับ
แต่ว่าต้องดูแลให้ดี
ครับ
ดูแลทายน้ำทายหยังให้สะอาดต้องดูแลต้องเอาใจใส่ด้วยครับ
การให้อาหารนี่มื้อหนึงให้จักเทื่อครับ
ให้ใหญ่มากนี่ตะพัดใหญ่มากสิเข้าเดือน สิเข้า2 เดือนนี่ผมให้มือละเทือครับ
มื้อละเทื่อเนาะให้ตอนใดครับ
ตอนแรกครับผม
ตอนแรกเนาะ
ครับ
เป็นหยังคือต้องตอนแลง ครับ
เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยคือ เฮาได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมา
ครับ
เฮาได้มาทายน้ำทายหยังมา
โอ้
นั่นแหละก็เฮาก็ได้มีเวลายามมื้อแลงเฮาก็ได้มาเบิ่งกบ
ครับ
ครับนั่นแหละครับเฮ็ดยามมื้อแลง ก็เกียช่วงแลงทุกมื้อทุกมื้อ
ครับ
ต้องเกียเขาก็ต้องฮอดเวลายามมื้อแลงมาเขาก็ต้องรู้ว่าเฮาสิเข้ามาเกีย
ครับ
เขาก็ฮ้องใส่
โอ้หมายถึงว่า
ครับ
ก็เลยยามมื้อแลง
แม่น
เอาวันนี้เรื่องของการเปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยน
เปลี่ยนน้ำนี่กับเปลี่ยนมื้อละเทียครับ
มื้อละเทีย
ครับ
มื้อละเทีย
ครับมื้อละเทีย
ตอนใดครับตอนใดนี่
ตอนแลงคือกัน
ตอนแลงคือกันอ๋อตอนให้อาหารบ่
ตอนให้อาหารก่อนสิให้อาหารนี่
ก่อนให้อาหารเปลี่ยนน้ำซะก่อนโอ้มันก็เสียได้น้ำ
ครับผม ให้น้ำสะอาด
น้ำสะอาดไว้เนาะ
ครับนี่ผมยังวันเปลี่ยนอยู่เลยผมปล่อยน้ำออก
ครับพ่อพี่น้องครับ
พอพ่อมันก็สิได้
ครับ
อยู่สุขภาพดี
ครับ
กินมันก็สิบ่มี
โอ้
เราระบบขับถ่ายครับหยังมันก็สิดี
แล้วก็กบสุขภาพดี
สุขภาพดีครับมันจะบ่เกิดโรคเกิดภัยเพราะว่าเฮาทำความสะอาดให้มันได้
ครับ
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เป็นกบแสนรู้
ครับเป็นกบแสน
เป็นกบแสนรู้เนาะโอ้นี่ครับพ่อพี่น้องครับเนี่ย
ครับ
<laughs> ที่เดียวในโลกครับ กบแสนรู้อ้าวครับครับเอา สำหรับพ่อพี่น้องผู้ใดที่มีความสนใจอยากสิเลี้ยงกบในลักษณะแบบนี้ หรือว่าเลี้ยงกบแสนรู้แบบนี้นี่
ครับ
สามารถมาหาคุณพ่อผู้ซอยได้นะครับ
ครับผม
บ้านเปือยน้ำ
บ้านเปือยน้ำ
ตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเฮาได้เนาะ
ครับ
ให้หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม
065
065 65
4099
4099
603
603 ครับ
เป็นเบอร์ของผู้ช่วยกุศลนี่แหละครับ
เป็นเบอร์ของท่านผู้ช่วยโกศลนะครับเนาะเอา
ติดต่อได้ตลอด
ติดต่อได้นะครับ หรือไม่งั้นก็หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ
ผม
หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ครับพ่อพี่น้องป้องไปครับ จากการที่พ่อพี่น้องนะครับได้เห็นการเลี้ยงกบนะครับ แบบง่ายๆเนาะครับเนาะ
ครับง่ายเลี้ยงง่ายๆ
นะครับเลี้ยงแบบง่ายๆเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ
เลี้ยงบ่ได้ยาก ครับ
นะครับ ซึ่งลักษณะของโตนี่คล้ายๆกับกบหน้าเลยครับ ไม่เหมือนกับกบเลี้ยง
เลี้ยงกิน
นะครับเลี้ยงกิน
เลี้ยงกินเลี้ยงกินเขาก็ขาย
นะครับ
ครับ
ซึ่งขนาดเป็นปีแรกนะครับของ
เป็นปีแรก
คุณพ่อผู้ซอยเพิ่นได้นี่ในการเลี้ยงดูเนาะ
เป็น ปีแรก เที่ยแรก
ครับ
ก็บ่ได้ไปอบรมไสมาแต่ว่า <laughs> อบรมใน YouTube นะเขาก็เจ้าสำเร็จมา
ศึกษาจากทาง YouTube ศึกษาจากผู้ที่ประสบผลสำเร็จเนาะครับพ่อพี่น้องครับ
ศึกษาจากทาง YouTube เพิ่นก็ให้ความรู้ศึกษาเพิ่น
ครับ ครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่มันสามารถสิเป็นกบแสนรู้ได้นี่บ่ธรรมดาตั้งแต่ผมเห็นมานี่ว่ามันนี่ครับเป็นครั้งแรกครับในชีวิตผมนะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ครับเอากระท้ายสุดกะฝากเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมกับทีมงานแฮปปี้พร้อมกับทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับผู้ใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อเพื่อสิเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับสำหรับมื้อนี้ครับต้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับ คุณพ่อผู้ช่วยโกศลเป็นอย่างสูงครับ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 หนุ่มขวัญชัยขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับกับกบแสนรู้ครับ
ผม